อ่า ครับ อันนี้ก็ ผมไม่รู้ทำผิดพลาดตรงไหนหรือเปล่าฮะ ผมมาเปลี่ยนไอ้ตรงนี้ไม่ได้ฮะ ต้องทำตามคลิปแล้ว ไม่รู้ว่าผิดพลาดตรงไหนวะฮะ อันนี้ผมตั้งให้มันเป็นแบบนี้นะฮะ ตั้งให้เป็นอย่างนี้พอกดเซฟ โอเคปั๊บ แต่ตรงนี้มันไม่เปลี่ยน เอ่อ get ก็ get max เนี่ยฮะ มันยังเป็นเหมือนเดิมเลย หรือว่ามันทำไม่ได้ครับใน Windows เจ็ด โอเคครับ ขอบคุณครับ แค่นี้นะครับ รบกวนช่วยตอบด้วยครับ